โอกาสหน้าพ้อกันใหม่เด้อพี่น้องเด้อ โชคดีมีชัยครับ
ยกมือขึ้นบายบายเป็นความหมายว่าไอลาก่อน
ลาก่อนลาก่อน
บางนางดอกบางบอนไอายสิย้อนกลับคืนมา ไอายหากเจ้าเพียงแต่กายหัวใจยังอยู่ดอกนา ขวัญใจของหนุ่ม
สุดท้ายแล้วพี่น้องเต้ยลาเพลงสุดท้ายแล้วจ้ายกมือขึ้นบายบายแล้วโอ้ มวนหลายพี่น้องเมืองเลยมวนหลายค่ะพี่น้อง
ทำงานการอย่าลืมลูกหลานเด้ออีแม่
คำมันสัญญา
เต้ยลาหนึ่งชั่วโมงนะคะ
บ่ลืมดอกนะ บ่ลืมบ่ลืม
บ่ลืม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 
อ่าเต้ยลาหนึ่งชั่วโมงเต็มเต็ม
ยังอยู่ถึงในดวง
แล้วก็ พอฉากฉากซิปฉากซิปแล้วก็เต้ยลาเลยเนาะ ไปเตรียมกับคนหน่อยว่ามันยอดบ่ออกเลย
ได้ดีร้อยวัน
นะ คนหน่อยสุดขาวไปเตรียมสุดชมพูเราจะสวย
วันที่เก้าพ่อกันน้องเล่ขอนแก่นเด้อพี่น้อง
หากคิดฮอดอายเมื่อแรงอายให้น้องแนมเบิ่ง
ถ้าฮับถ้าฮับ นี่ค่ะพี่น้องบรรยากาศ ท่ามกลางภูเขาล้อมรอบ แล้วก็เลยได้ทั้งภูเลยตอนนี้ แต่ว่าภูไม่สูงมากเนาะ
ก่อนจากเจ้าไปขอฝากไว้ แต่จักหน่อย
โอกาสหน้าพ่อกับพ่อสาวน้อยลำเพื่อนโชว์ใหม่ ขอบคุณทุกความรักทุกแรงใจครับพี่น้องแฟน
ได้ละ โอ้สวัสดีค่ะลูกสวัสดีค่ะ
โชคดีมีชัย สวัสดีครับ
เออเออเออ เดี๋ยวนี่ ฉัน ฉันมาลัดไม่ยายติ๋มอยู่นี่แล้วลงทางไหน แล้วลงทางพุ่น ไปหาแล้วก่อนแล้วปวดขา
ไปแม่
ไปบ่ได้ เต็ม เอาคนหน่อยคนหน่อยถ่ายรูปอืม เอออาอาถ่ายรูปให้ไอถ่ายให้
แล้วได้เคยลาม
ผู้สาวว่าเออสงสัยมาติ๋มสิลงทางนี่ที่แรกยืนอยู่พุ่นก็น้องพ่อยยืนอยู่พุ่น
อืม
สิความมาไม่ยายติ๋มเออว่าเตยเป็นชั่วโมงยาแล้วปวดขามันเถอะ สรุปลงทางพุ่น
จะบอกเคล็ดลับ
ว่า
สมมติว่า มือนี่เต้นแล้วตั้งอยู่ฝั่งหันแม่นบ่
อืม อืม
แล้วสิย่างลงทางนั้น
เออกระเต้นฟังนั่งนี่
มืออื่น
<laughs>
เต้นตั้งอยู่ฝั่งนี้แล้วสิย่างลงทางนี้
เออ เออเมื่อนี้ตั้งเต้นอยู่ทางพุ่นก็เลยย่างลงทางพุ่น
แต่ว่าคันมือใดอยู่กลางแล้วแต่แล้วสิอยู่ทางใดก็
<laughs> พุ่นพุ่นพุ่นจะเติงกับรัดอยู่พุ่นรัดลูกอยู่พุ่น
มีแต่เจ้าผู้เดียวน่ะล่ะพี่ปุ้ยแต่มันอยู่นี่นั่น
โอ้ ย อุรัดผิดทาง <laughs> แล้วมาพอนางเอก
เออโอ๊ย
นางเอกสาวบันหน้า นางเอกสาวบันอุ้ยนะ
เขาจะเป็นคนดังอุ้ยอย่ามาเฮ็ดมันเยอะโอ๊ย
ทำไมรู้อ่ะว่าจะซูมอ่ะ
ก็ได้ถึงว่า
ลงมาเฝ้าเก็บของเดี๋ยว เดี๋ยวคนขับรถจม อยาก อยากโดนวะอยากโดนวะอยากโดน <laughs> จะไปหาเมียติมกัน มาท่านในถ่ายรูปไปแล้วอยู่ ผู้คนหน่อยนะพี่น้อง ถ่ายรูปไปแม่ติ๋มกัน ใช่ล่ะคน แม่ ถ่ายรูปมามา เอาเอาพี่เอามาถ่ายรูปพี่
ขาแข็งหมดแล้วเนี่ย
เอาจังหวะนี่แหละ ก็อยู่ตรงนี้ก็ได้อยู่ตรงนี้ก็ได้ได้อยู่ อ่ะมองมองกล้องหน่อย เออไม่เป็นไรเออทำแค่นั้นแหละเอออ่ะหนึ่ง สองสาม อีกหน่อยอีกหน่อยไม่ต้องยิ้มค่ะก็ได้เออเอาไปหนึ่งสอง อ่ะอีก หนึ่งสองสาม โอเคสวย ถอดผ้าถอดยังไว้นี่เราเด้อเดี๋ยวมาเก็บถ่ายลูกจะเข้าก่อน ใจละคนหน่อย
ใหญ่ค่ะ
ว้านางเอกมาแล้วนางเอกมาแล้วพี่น้อง
สัมผัสเราเป็นก้อย
หนาเหือนเป็นบ่ นางเอกใหญ่
เอ้ย
บ่แต่งหน้าจังงามเลย สวยครับน้องก้อยเป็นคนน่ารัก
เพิ่นบ่ได้อยากย่องเฮาดอกเพิ่นอยากย่องก้อย
เอออยากย่องอีกผู้หนึ่งกันวะอืม
สวยจริงๆนะ
ใส่ละนางเอกผู้ร่อง
หมูร้องบ่ให้ขึ้นอยู่
เออ
ร้องหันหันหลังใส่กันนี่เอิ้นผิดเลยเด้ อีแล้วสิไทยอันสิไทยหันหลังปุ๊บแล้วก็
เออเออ
เดี๋ยวสิจับแต่งตัวขึ้นจักมื้ออยู่แต่ว่าน้องใส่ชุดนำบ่ได้แหม
ลง สิลงข้างหลังว่าใครคือก้อย
พอใหญ่ใหญ่กว่าบ่
น้องแม่นจ้ะน้องใหญ่กว่าหนูหนู
อ๋อ
โอเคครับ
บาง
ขออนุญาตไปน้ำหาแมวน้องเดียว
เออ บ่เจ้าต้องบอก
อ๋อนึกว่าสิไปนำหาโทรศัพท์
น้องก้อยนะต้องบอกว่าหนูขออนุญาตเปลี่ยนชุดก่อนค่ะน้องก้อยต้องว่าจังซี่
ทุกคลิปเลยทุกคลิปเลย
เออ คนหน่อยสงสัยเอามาไล่ไปแจก เอารองเท้าแตะไปให้ลูกหรือยัง อ๋อเพิ่นเอามาไล่ไปแจกอันฮานมิกอยู่ฮานมิก นะพี่น้อง
ที่พ่อนั่นเขาเบียดเต้นนี้จากเราผมผมพ่อ
คนหน่อยเอา เอามาไล่ไปแจก อ่าอยู่ฮานมิกค่ะ นี่แหละพี่น้องบรรยากาศเตยล่าแล้วแล้วโอ้ยเขาเจ้าก็เมียนคงเมียนของ พุ่นน่ะ อืม อ่ะบรรยากาศเตยล่าพี่น้องเดี๋ยวจะไปต่อคลิปเนาะ เดี๋ยวหนูขออนุญาตไปเก็บของช่วยแม่ติ๋มก่อนเนาะ โอ้ยเป็นนวดขาให้จักบาทก่อนก็จะปวดขาแห้งแล้วล่ะมีตนจัด ตาเอ <coughs> ปวดขาแห้งปะ
ขา
โอ้ยชั่วโมงหนึ่งไหม
เด้อแนวนี้
<laughs>
เดี๋ยวมันต่อฉากแล้วมัน
ฉากต่อฉากสิบฉากสิบแล้วต่อเต้ยลาถ่ายคลิปอยู่แล้วเหรอ
ยิ้มสู้
เอ ยอยู่สู้เอาเนาะ
แต่ว่าขาแบบโอ้ยสุดยอด
ใจมันสู้อยู่แต่ว่าขามันบ่ไปนะมันบ่
ขามันบ่ไป
เออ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 แม่อันนี้เราจะเก็บ เอาไปนำบ่เอาขึ้นรถนี่ค่ะพี่น้อง
เอาไปนำ
ลูกสาวเอาสมบัติให้ สมบัติ เออ กับอุปกรณ์แต่งหน้าอีหยังกันแน่บ่เนี่ยอ่าเก็บมั่งทีนี้เออแต่งสวยๆแล้วก็มั่งออก อืม เออ
ขาแบบ
ขาจังไปเลยมั้
ปวดเลย โอ้ย
มันจังไปเลยวะเอาแม่
ขาพับบ่ลง
อีน้อยมันใส่อันประตูโค้งแล้วงามๆแหม
เอองามหน้ามันเรียวหน้ามันเรียว
คือนางเอกน้อยนี่นะ เออหน้าแบบเรียวเป็นรูปไข่เลยแบบงามเลยอ่ะแกได้ไหมอ่ะ
ได้
เออเอาคือว่าเป็นไปร้อยท้ายคลิปวิดีโอน้อยเพิ่นไว้อยู่เดี๋ยวจะเอาลงคลิปเดียวในเฟซแม่ติ๋มอยู่
มันสวย
เออใส่แล้วมันงามขึ้นแหมมันขึ้นได้เด้แบบขึ้นเลยน่ะ
หน้ามันเรียว
เมื่อนี้แม่ติ๋มเอาเอาประตูโค้งให้ลูกใส่จริงๆเขาเรียกอะไรกระจังหน้าเหรอหรืออะไรเอาคือเอิ้นประตูโค้ง <laughs>
บ่เป็นประตูโค้ง
เขาเอิ้นหยัง
อ่ามันเอิ้นอิหยังวะ
เออมันใช้ได้ต่อไหมน่ะ
ได้ต่อ
อ่ะจะเปลี่ยนผ้าแล้วเหรอ
ขาจังเลยอ่ะ
เออเดี๋ยวนวดให้เดี๋ยวนวดให้แป๊บนึง
ขาแข็งเกเร
อืมอืม
นั่งก็บ่ได้นั่ง
เมื่อกี้เดี๋ยว
เออมันต่อฉากเนาะ
แม่อันนี้น้ำใครหนูกินจะตายไหม
น้ำมันมีเลยแหละ
อ๋อเหรอนึกว่าน้ำอะไรเข้ามาไว้อ่ะค่ะพี่น้องเดี๋ยวคลิปนี้เอาไว้ซ้ำเนี่ยค่ะเจอกันคลิปหน้าว่าสิไปรัดคนหน่อยรัดมาถึงหมองว่าสิไปรัดแม่ก็รัดอักแพงว่ามันสิลงทางนี้
มันลงน้ำบุญ
แม่ลงล่างลงทางนั้นแม่ล่ะแต่ว่าถ่ายรูปอยู่นะแม่ลงมาก่อนคอยผลมาลัดทางพี่เอาพี่น้องคลิปนี้ไว้ซ้ำนี้ค่ะเจอกันคลิปหน้านะครับ